สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ว่า generative A I หรือ A I สร้างสรรค์เนี่ยกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีทำงานของทีม Blue Team หรือทีมป้องกันภัยไซเบอร์กันยังไงบ้าง โดยเราจะอิงตามกรอบคิดสำคัญอย่าง NIST Cybersecurity Framework ที่มี ห้า ขั้นตอนหลัก ๆ Identify Protect Detect Respond แล้วก็ Recover ค่ะ
ใช่ครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าเทคโนโลยีอย่างพวก แอล แอล เอ็ม นะครับ อย่าง จี พี ที โฟร์ เนี่ย มันจะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในแต่ละขั้นตอนพวกนี้ได้ยังไงบ้าง แต่ก็เอ่อต้องบอกว่ามันก็เหมือนดาบสองคมอะนะครับ มีทั้งประโยชน์มหาศาล แล้วก็มีความเสี่ยงที่เราต้องเข้าใจ แล้วก็จัดการให้ดีด้วย
ค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คือ สกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดๆ เลย ทั้งการใช้งานจริงข้อควรระวังต่างๆ เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมว่าเทคโนโลยีนี้จะมีบทบาทกับเรื่อง Cybersecurity ยังไง งั้นเราเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยดีไหมคะ Identify ค่ะ
ได้เลยครับ Identify หรือการระบุสินทรัพย์ ความเสี่ยง แล้วก็ภัยคุกคามต่างๆเอ่อ A I เนี่ยเข้ามาช่วยตรงนี้ได้เยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะการประมวลผลข้อมูลพวก Threat Intelligence ที่มันมหาศาลมากๆ คือมันไม่ได้แค่เร็วนะครับ แต่มันช่วยเชื่อมโยงสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกัน ให้เห็นเป็นภาพใหญ่ของการโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้นกับองค์กรเราได้
อือหือ เหมือนมีผู้ช่วยฉลาดฉลาดมาช่วยกรองข้อมูลให้เลยนะคะ มีตัวอย่างที่พอจะเห็นภาพชัดๆไหมคะ
มีครับ อย่าง Microsoft Security Copilot ที่เขาใช้ A I วิเคราะห์สัญญาณภัย เออวันละกว่า หกสิบห้า ล้านล้านสัญญาณเลยนะครับ มันช่วยให้นักวิเคราะห์รู้ว่า เอ๊ะ ควรจะไปโฟกัสที่ช่องโหว่ไหนก่อนเพื่อนเลย
โห เยอะมาก
แต่ก็ต้องระวังนะครับ คือ A I มันก็อาจจะสรุปพลาดได้เหมือนกัน ที่เรียกว่า false positive หรือ false negative นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่องข้อมูลที่เราป้อนให้ A I นี่แหละครับ ต้องปลอดภัย ควรจะใช้โมเดลภายในหรือบริการที่น่าเชื่อถือมาก ๆ แล้วก็สุดท้ายเลย ผลลัพธ์เนี่ยต้องมีคนจริง ๆ คอยตรวจสอบเสมอครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอเราระบุภัยและความเสี่ยงสำคัญสำคัญได้แล้วใน Identify เนาะทีนี้ก็ต้องมาดูว่าจะป้องกันหรือ protect ยังไง ซึ่ง A I ก็เข้ามาช่วยตรงนี้น่าสนใจมากเหมือนกัน ดิฉันได้ยินมาว่ามันถึงขั้นช่วยเขียนโค้ดแก้ช่องโหว่ได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีเคสจาก Google นะครับ ที่เขาใช้ แอล แอล เอ็ม เนี่ยช่วยสร้างโค้ดแก้ไขช่องโหว่ได้ถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันก็ช่วยลดภาระงานของวิศวกรไปได้เยอะพอสมควรเลย
ว้าว
หรืออีกด้านหนึ่งคือใช้ A I สร้างสถานการณ์phishing จำลองที่มันสมจริงมาก ๆ เลยนะครับ เพื่อเอาไว้ฝึกพนักงานให้รู้เท่าทันกลโกงใหม่
อืม ก็น่าสนใจนะคะ
ๆ แต่แน่นอนครับ โค้ดที่ A I สร้างเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอยู่ดี เพราะมันอาจจะสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ส่วนการฝึกอบรมด้วย A I ก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อจิตใจพนักงานด้วย แล้วก็ระวังเรื่องความลับของข้อมูลองค์กร อย่างพวกโค้ดหรือไฟล์ config ที่อาจจะหลุดไปตอนให้ A I ช่วยวิเคราะห์ครับ
ไอมาช่วยตรงนี้น่าจะแบบเปลี่ยนเกมได้เลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนเกมได้เยอะเลยครับ AI เนี่ยเก่งมากในการวิเคราะห์ log ปริมาณมหาศาล เพื่อหาความผิดปกติที่มันซ่อนอยู่ หรือ anomaly ที่คนอาจจะมองข้ามไป พูดง่ายๆคือ มันเรียนรู้ว่าหน้าตาปกติของระบบเราเป็นยังไง แล้วพอมีอะไรแปลกๆ ผิดไปจากเดิม มันก็จะส่งสัญญาณเตือน
อ๋อค่ะ
หรือแม้กระทั่งตรวจจับภัยคุกคามที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน อย่างพวก Zero Day ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังช่วยลด false alarm หรือการแจ้งเตือนผิดพลาด ที่ทำให้นักวิเคราะห์เสียเวลาไปเปล่า
แล้วในขั้นตอนนี้เราจะมั่นใจในตัว AI ได้แค่ไหนคะ
ๆ นั่นแหละครับ ประเด็นคือ AI มันก็พลาดได้เหมือนกัน และที่น่ากังวลกว่าคือ ฝ่ายโจมตีเองเขาก็เริ่มใช้ AI มาช่วยหลบเลี่ยงการตรวจจับของเรา หรือบางทีก็โจมตีระบบ AI ของเราโดยตรงเลยก็มี
โอ้โห
ไม่สามารถปล่อยได้เลย
ค่ะ หลังจาก Protect และ Detect แล้ว ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาจริง ๆ ก็ต้องมาถึงขั้น Response หรือการตอบสนองให้เร็วที่สุด ตรงนี้ AI จะเข้ามาช่วยให้เร็วขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
มันช่วยสรุปสถานการณ์จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งได้เร็วมากครับ ทำให้นักวิเคราะห์เห็นภาพรวมได้ไวขึ้นเยอะเลย หรืออาจจะแนะนำขั้นตอนการตอบสนองเบื้องต้นตาม Playbook ที่เรากำหนดไว้ให้ บางทีอาจจะช่วยสั่งการอัตโนมัติผ่านระบบ SOAR ในเคสที่ไม่ซับซ้อนมากนักก็ได้ครับ
อืมอืม
ลองนึกภาพว่าถ้าโดน ransomware ตอนตีสามการที่ AI ช่วยสรุปเหตุการณ์เบื้องต้นให้ทีมที่เพิ่งตื่นนอนได้ทันที อันนี้น่าจะมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับ
จริงค่ะ แต่ว่าการตอบสนองนี่มันละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะ การตัดสินใจผิดพลาดนิดเดียวอาจจะเสียหายหนักกว่าเดิมได้เลย AI จะเข้าใจบริบทเฉพาะหน้าได้ดีพอเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ AI อาจจะยังไม่เข้าใจบริบททั้งหมดจริง ๆ นั่นแหละครับ ดังนั้นข้อเสนอแนะต่างๆของ AI เนี่ยยังไงก็ต้องผ่านการพิจารณาและอนุมัติจากผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนก่อนเสมอ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าห้ามเด็ดขาดเลยคือการส่งข้อมูลอ่อนไหว อย่างเช่น รายละเอียดการโจมตีหรือข้อมูลลูกค้าไปให้ AI สาธารณะวิเคราะห์ ควรใช้ระบบภายในเท่านั้นครับ
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว Recover หรือการกู้คืนระบบแล้วก็ถอดบทเรียน ตรงนี้ AI ช่วยลดงานเอกสารที่อาจจะดูน่าเบื่อได้บ้างไหมคะ
ช่วยได้เยอะเลยครับ การทำรายงานสรุปเหตุการณ์หรือ postmortem เนี่ย ปกติใช้เวลาเยอะมาก AI สามารถช่วยร่างรายงานเบื้องต้นได้เร็วขึ้นเยอะเลย อย่าง PagerDuty เขาก็มีฟีเจอร์ใช้ AI สร้างรายงาน postmortem อัตโนมัติ หรือช่วยร่างข้อความสื่อสารไปยังคนที่เกี่ยวข้องทำให้กระบวนการเรียนรู้หลังเกิดเหตุมันเร็วขึ้น
ดีจังเลยค่ะ
แต่ก็เหมือนเดิมครับ ต้องตรวจสอบความถูกต้องอยู่ดี แล้วก็ที่สำคัญคือต้องระวังไม่ให้ทีมเราพึ่งพา AI มากเกินไปจนขาดการเรียนรู้และทำความเข้าใจปัญหาด้วยตัวเองอย่างลึกซึ้งนะครับ การเรียนรู้จากประสบการณ์จริงก็ยังสำคัญมาก
ฟังดูทั้งหมดแล้ว Generative AI นี่มีศักยภาพมหาศาลจริง ๆ นะคะ ในการเข้ามาช่วยงาน Blue Team แทบจะครบทุกขั้นตอนของ NIST Framework เลยทีเดียว ทำให้ทำงานได้เร็วขึ้น ละเอียดขึ้น แล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยครับ แต่หัวใจสำคัญที่สุดเลยคือการนำไปใช้อย่างชาญฉลาดนะครับ ต้องเลือกเครื่องมือให้เหมาะกับงาน มีการกำกับดูแลที่ชัดเจน ผลลัพธ์ต้องผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญเสมอ แล้วก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดของมันด้วย AI เป็นเครื่องมือเสริมพลังที่ทรงพลังมากๆครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ยาวิเศษที่จะมาทดแทนวิจารณญาณ ประสบการณ์ แล้วก็ความเข้าใจในบริบทของมนุษย์ได้ทั้งหมดหรอกครับ
ค่ะ สรุปแล้วก็คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาก ๆ ที่คนทำงานด้าน Cyber Security ทุกคนต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวตามให้ทันทำความเข้าใจทั้งโอกาสที่มันมอบให้ แล้วก็ความท้าทายใหม่ ๆ ที่จะตามมาด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ในเมื่อตอนนี้ทั้งฝ่ายป้องกันอย่างเรา และฝ่ายโจมตี ต่างก็เริ่มนำ AI มาใช้เป็นอาวุธกันแล้ว การแข่งขันในสมรภูมิไซเบอร์ยุคต่อไปเนี่ย มันจะดุเดือด รวดเร็วแล้วก็ซับซ้อนขึ้นขนาดไหน
อืม นั่นสินะคะ
แล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่า AI ของฝ่ายเราเนี่ยจะก้าวทันหรือก้าวล้ำหน้า AI ของฝ่ายตรงข้ามอยู่เสมอ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดมากๆเลยครับ